หวานมันนุ่มใหญ่มันเลยดได้ปัวดีรอเอาใจเกง่งว่าเขาตกไปอับใส่ขึ้นมันวะห่มันใหญ่ขึ้นมันจะสิได้ปัวแบบมัน <c oughs> <c oughs> ขอโทษครับไอ้ยม่ได้ตั้งใจขนาดไม่ได้ตั้งใจได้นี่ตรงเป๊ะเลยตัวตั้งใจสิ่าเขาไปเลยเตีเจจะตามข่อยมาอย่างนี้อ่าคือว่าไอ้สิมาพานออกเนยไปเบิงหนังฟังเพลงนะครับคือว่าไปไซสก็ได้ที่น้องอยากสิไปนะครับคอยบ่ไปดอกยังไม่หยุ่งก็คอยโอ้ยเนยผัวฝรั่งเนยก็ตายไปตั้งหลายปีแล้วคือบาเบิงไอ้แน่ไอ้ฮักเนยได้นี่ อไอ้มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่สมบความสุขให้กับเนยเนยสิเอาสินสอดท้องมันเท่าไรว้าวมาโลดอืมขัดไอหักเนอยอิลีเรื่องสินสอดท้องมันมเมตาบาดเดียวเนยบอ่ออกกระไดแต่ว่าไอาต้องพิสูจน์ให้เนยเห็นก่อนว่าไอาเป็นคนฉลาดใจกล้าแล้วก็พร้อมที่จะทุกอย่างตามที่เนยต้องการ <c oughs> อิลี่เจ็บ <c oughs> ได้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 ไดได เนยต้องการนีืยังเว้ามาเลยสำหรับเนยไอยเฮดได้ซุยยางอยู่แล้วไอ้อะต้องหาวิธีใดก็ได้เขาไปจับนมอ,อีหวานเขาไปจับนมอ,อีหว่านตน้นหัวมันโดยที่อีหวานกับผัวมันอะบกโกรดไอแมนเต็ดนิดเดียวขันไอเฮดได้นะข่อยสินย่อมเป็นเมียเจ้าโดยที่บ่าเอาสินสอดแมต่บาทเดียวแต่ว่า ขันเจ้าเห็นว่าได้ยังไม่ขอยเห็นไหนคนสลาดยังอายเรื่องแคเนตจิตจอยเนื้อถับเบิงกันลหวอันสวัสดีครับคนหลุมรอครับคนพงงามครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า มาผูา้ใดครับคือผมเป็นหมอครับพอดีว่ามาตรวจเยี่ยมรักษาคนไข้ชาวบ้านแถวนี้ครับรเพอินผ่านมาเห็นคุณผู้ยญิ่งเรารู้สึกเป็นห่วงครับเป็นห่วงอีย่างคือว่าคุณผู้ยญิ่งมีหนาเอิกที่ไ่พิดปกติครับหนาสิเป็นโรคชนิดหนึ่งครับเป็นบาติหมอข่อยกับนกย่อยสีมาแต่โดนแล้วมหาว่าข่อยเป็นโรคเจ้าอิจช้าข่เม่นบ่านี่พี่ข่อยนกย่อย,ยก็เมียเจ้า เจนเชนที่ลกักฟังคนเบาก่อนสิป็นเรื่องจริงอีๆก็ได้หมอหมอหมอนั่งก่อนนั่งก่อนครับครับคขอบคุณครับคือม, <c oughs> มีหลายคนล่ะครับที่บอเสือฟังหมอคนสุดท้ายรักษาบอท่านต้องได้ตัดทิมผมว่าให้หมอทำการตรวจรักษาดีกว่าครับบริสียงิ์เงินครับ ตรวจก็ได้หมอคลินิกหมอย่ไซล่ะมืออื่นใส่ผ้พาผพ้าไปตรวจดอกอ๋อบอต้องไปคีินิกดอกครับผมสามารถทําการตรวจรักษายูมองนี่ได้เลยครับตรวจอะยังไงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือบ่มีจักอย่างมผมเรียนมาทางด้านจิตตะประสาทวิทยาใส่วิธีเพลงจิตเพลงกระสินสามารถสัมผัสดีสิหูเลยครับว่าเป็นโรคหรือว่าปกติครับแบบใดละหมอ เอาชังสิครับเดี๋ยวคุณผู้หญิงนั่งรับตานะครับอยู่นิ่งๆเด้อครับเดี๋ยวผมสิเริ่มเลยครับจ้าหมอ,อม่จับน้องหอยเห็นยังนี่บหมอจังไงตัวจับเบี้ยคุบอก ยาน้ำบรรเทาอาการปวดเมื่อยเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณใช้ได้ทั้งชายและหญิงของาดีจริงๆค่ะ BOM จัดจำหน่ายถึงหน้าประตูบ้านท่านแล้วทั่วประเทศสนใจติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ